If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ได้แต่บน ตำนานปืนโตเสียดาย อาร์เซนอลพลาดดึงเซนเตอร์แบ็กหงแดงร่วมทัพสมัยเป็นดาวรุ่ง โทนี่อดัม ตำนานนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีก กล่าวว่าเขารู้สึกเสียดาย ที่สโมสรไม่สามารถคว้าตัวโจโกเมสปราการหลังของหงแดงมาร่วมทีม ตามรายงานจากสเตเดียมแอสโตร เซนเตอร์แบ็กวัย 23 ปี ย้ายมายังทีมแอนฟิลด์เมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัว 4.9 ล้านปอนด์จากชาลตันแอตแลนติก และก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของเยอร์เก้นคล็อป โดยลงสนามไปแล้ว 121 เกม พร้อมกับประสบความสำเร็จมากมายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา อดัมเปิดเผยว่าเขารู้สึกประทับใจฝีเท้า และฟอร์มการเล่นของโกเมสเป็นอย่างมาก และบ่นเสียดายว่าอาร์เซนอลน่าจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้มาร่วมทีม สิ่งที่อาร์เซนอลทำพลาดไปก็คือ เรื่องของการสรรหานักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีม ผมชอบนักเตะอย่างแมตตี้แคทที่เพิ่งย้ายไปแอสตันวิลล่า เขาเป็นลอนดอนเนอร์ โจโกเมสก็เป็นลอนดอนเนอร์อีกคน เขาเป็นนักฟุตบอลที่น่าทึ่ง เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในประเทศ เด็กเหล่านี้ยอดเยี่ยมมากๆ พี่ต้าลั่น ปืนกำลังเดินมาถูกทางแล้ว มิเกล อาร์เตต้า กุนซือคนหนุ่มของอาร์เซนอล เชื่อว่าทีมของเขากำลังเดินมาในทางที่ถูกที่ควร หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในนัดล่าสุด เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลบุกไปโดนเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อนตั้งแต่ต้นเกม แต่สุดท้ายพลิกกลับมาเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 3-1 ผลการแข่งขันนัดนี้ถือเป็นครั้งแรกที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะทีมระดับท็อป 3 ของพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งล่าสุดอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่า ทีมกำลังดีขึ้นอย่างชัดเจน เรากำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องของการเล่นเมื่อเจอกับคู่แข่งที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เรามีความสม่ำเสมอขึ้นในช่วงเดือนหลังๆ ผมพูดมาตลอดว่าความสม่ำเสมอคือสิ่งที่สำคัญ อาร์เตต้าบอกจับตามองฟอร์มซาลิบาและมาร์ใกล้ชิด พร้อมแย้มอนาคต 3-0 หน้าในทีม เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น เมื่อเรากำลังพูดถึงการบริหารจัดการทีม หนึ่งในเรื่องที่อันตรายคือการปล่อยให้ใครสักคน อย่างเช่นเอ็ดดี้ ออกจากทีมที่ลงเล่น แต่เวลานี้นักเตะทุกคนฟิต และเรามีทางเลือกมากมายในแดนหน้า แต่มันก็เจ็บปวด เพราะเราได้เห็นเอ็ดดี้ฝึกซ้อมในทุกวัน เขาเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของเรา แต่เขาจะมีโอกาส เขาจะต้องอดทน และไม่แสดงอาการขาดทัศนคติหรืออะไรแบบนั้น ถ้าหากเขาไม่เข้าใจ มันก็คงจะเป็นความผิดของผมเอง การไม่ได้ลงเล่นจะทำให้เขาไม่พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องหรือไม่ ใช่ เพราะเขาต้องการลงเล่น และเราก็อยากใช้งานเขามากขึ้นในบางโอกาส แต่เราทำไม่ได้ พูดแบบแฟร์ๆ เมื่อเขาลงเล่น เขาเล่นได้ดี แต่ด้วยอายุของเขา และสิ่งที่เขาทำมาตลอด 2-3 ซีซั่น เขาต้องการลงเล่นมากกว่านี้ มันเป็นบางอย่างที่เราต้องพูดอย่างเปิดเผย และตัดสินใจให้ถูกต้อง จับตาพัฒนาของวิลเลียมซาลิบา และมาร์โปรปานอส เรามีการประชุมกันบ่อย ในการประเมินคนที่ถูกปล่อยยืมตัว เราได้ข้อมูลทุกอย่าง และดูเกมที่พวกเขาลงเล่น และเราต้องการจับตามองว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ เรามีการพูดคุยกันเมื่อวานกับเบนสแนปเปอร์ ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการยืมตัว คนที่จับตาทุกอย่าง และเราได้มีการติดต่อกับนักเตะ ถือเป็นข่าวดีที่พวกเขาได้ลงเล่นต่อเนื่อง ถือเป็นเรื่องดีที่ว่าเราสามารถใช้พวกเขาได้แบบไหน อนาคตของโฟลารินบาโลกัน ผมคิดว่าผมได้เรื่องดีเกี่ยวกับมัน และทุกครั้งที่ผมได้คุยกับเขา เขาพูดแบบเดิม เขาต้องการอยู่ที่นี่ เขามีการพูดคุยเชิงบวก กับเอเย่นของเขาเช่นกัน และเอดูรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ เขาใช้เวลาเยอะมาก เพื่อทำให้การต่อสัญญาใหม่เกิดขึ้น เพราะมันสำคัญที่เก็บนักเตะพรสวรรค์ไว้กับทีม เรายืนยันว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อรั้งเขาเอาไว้ เกี่ยวกับการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ เรากำลังวางแผนกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ มันขึ้นอยู่ว่าเราจบตรงไหน เราจบซีซั่นอย่างไร แน่นอนว่าคุณต้องการปรับปรุงให้ดีขึ้น การดึงนักเตะจากภายนอกเข้ามา พาทีมไปอีกระดับ ทุกอย่างถูกวางแผนเอาไว้ และเรามาดูกันว่าเราสามารถทำอะไรได้ในตลาด อาร์เตต้าย้ำชัด เจรจาสัญญาใหม่ลากาเซตเร็วๆนี้แน่นอน มิเกล อาร์เตต้าได้ยืนยันว่า การเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับอเลซองเด ลากาเซตเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ดาวเตะวัย 29 ปี อยู่ในช่วง 18 เดือนสุดท้ายของสัญญา และในสัปดาห์นี้ก็มีรายงานว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียม ลากาเซตกำลังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดให้กับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ หลังจากยิงไป 11 ประตูในทุกรายการ รวมไปถึงจุดโทษในเกมล่าสุด ที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนักข่าวได้ถามเกี่ยวกับอนาคตของลากาเซตในการให้สัมภาษณ์เมื่อวันพุธ ทางอาริต้าก็ได้ย้ำว่า ตัวเขาต้องการที่จะทำให้ดาวยิงเฟรนช์แมนอยู่กับสโมสรต่อไป เขามีสัญญากับพวกเรา อาริต้ากล่าวกับนักข่าว เขาเล่นได้ดีมาหลายสัปดาห์ มันแน่นอนว่าเป็นอะไรที่พวกเราต้องการให้เขาทำ ผมแฮปปี้กับเขาจริงๆ และการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาของเขาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และพวกเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมคาดหวังว่าผู้เล่นที่อยู่ในสัญญาจะร่วมงานไปกับพวกเราต่อ ทุกๆเคสมีความแตกต่างกันออกไป และพวกเราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และพวกเราจะทำการตัดสินใจถึงความเกี่ยวข้องเหล่านั้น ปืนเล็งแลมตี้เสริมแบ็กเผื่อเบเยรินย้าย อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตามองทาริกแลมตี้ ฟูลแบ็กความเร็วสูงของไบรตันมาเสริมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดัง ได้รายงานว่าแลมตี้ได้กลายเป็นออปชั่นเพื่อมาแทนที่เอ็กตอร์เบเยริน ซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน และอาจย้ายออกจากสโมสรลอนดอน แลมตี้วัย 20 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมแดนใต้ ตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเชลซีเมื่อปีที่แล้ว ดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุด U21 ลงสนามไปแล้ว 19 นัด ให้กับทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ และเขาก็ได้รับการตอบแทนด้วยสัญญาใหม่ที่เพิ่มค่าเหนื่อยไปเมื่อเดือนมกราคม อย่างไรก็ตาม ดาวเตะความเร็วสูง ก็อาจจะย้ายออกจากทีมเอเม็กซ์สเตเดียมในซัมเมอร์นี้สำหรับเบเยรินวัย 25 ปีนั้น มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างหนัก และเขาก็ยังได้รับความสนใจจากทีมเก่าอย่างบาร์เซโลนาด้วย แม้จะมีชื่อของแม็กอารอน แบ็คขวานอริชที่เป็นหนึ่งในออปชั่นทดแทนเบเยริน แต่โรมาโน่อ้างว่าแลมตี้นั้นเป็นตัวเลือกระดับสูงกว่าในสายตาของมิเกลอาริต้า